ตอนนี้เราจะกินคุณแม่กันค่ะ
จะมากินคุณแม่ได้ไงเธอกินฉันไม่หมดหรอกฉันตัวใหญ่
เรากำลัง กินหมดเพราะว่าหิว
เอาเชิญเลยค่ะกินแค่ไข่กับหมูค่ะเร็วๆฮึบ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 เร็วๆค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเหรอคะ
เออก่อนที่เราจะไปเดินวังหลัง ว้าว สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะดื่มน้ำค่ะค่อยๆเคี้ยวค่ะลูกค่อยๆเคี้ยวเบาๆทำปากเบาๆโอเคแล้วกินหมูอีกสองชิ้นก็พอนะ หมดหรือยังเอ่ยมันติดคอไหมมันแค้นไหม แค้นคอไหม อ่ะเร็วๆหมูขอหมูอีกสองชิ้นค่ะ อ่ะหมูอีกสองก้อน
ไม่ผมก็ห้ามกินหรอก
หมูอีกสองก้อนสู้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอให้อยู่สู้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 สุดยอด